โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับรายการเฮ็ดหยังกินน้อนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูสามสหายในแบบฉบับของ ช่องบักตาม Channel นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ไปสกัดกาแฟก่อนแล้วก็เดี๋ยวบดกาแฟก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปใส่เครื่องกันโอเคไป แรกๆเราก็จะทำการชั่งกาแฟนะทุกคน <coughs> เสียงแหบ เราจะทำการชั่งกาแฟนะทุกคน ผมขอพูดภาษาอีสานบ้านเกิดดีกว่า มันอาจจะฟังง่ายหรือเปล่า เราระดับแรกเราก็จะชั่งกาแฟนะทุกคน เกิน แล้วก็จะทำการบดโอ๊ย รอ รักจนหัวที่บอก บดเสร็จแล้วก็จะทำการสกัดกาแฟทั้งหมด รักจนหัวที่บอก ใจมันเริ่มมีอาการ จะคอยจะนานนาน แล้วก็ทำการเกลี่ยกาแฟให้ดีขึ้น ปิ้วปิ้วปิ้ว ง่วงนอนนี่เอาไงเนี่ย มันถึงต้องเติมกาแฟกันไง นี่แล้วก็จะทำการกดกาแฟนะ ปึ๊บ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  แล้วก็กดย้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้กาแฟมันแน่น โอเค เน้น เป็นคนชอบเน้นๆ โอเคไล่น้ำเสร็จแล้วก็ ทำการสกัดกาแฟนะเจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูการสกัดกาแฟนะทุกคน รอสกัดกาแฟ แล้วก็เปิดเครื่อง แรงดันน้ำก็จะค่อยๆขึ้น โอเค ก็ยังเป็นครีมมี่อยู่นะครับ รอก่อน แล้วก็เราก็จะไปทำส่วนผสมต่างๆ ปรุงเรียกอะไรผสม ปรุงมาดิ เพิ่มความหวานสักนิด อันนี้ใส่แค่ 20 ml พอ เพราะว่ามันเป็นนมผสมนะทุกคน โอเค พอผสมกับนมผสมเสร็จนะครับ แล้วก็เราจะเอาชาไทยที่เราเตรียมไว้เนี่ย ก็คือเราจะผสมให้มันได้สักเป็น 50 ml น่าจะไม่เห็นหรอกมั้ง เอ้ย เห็นอยู่เว้ย เห็น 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 เดี๋ยวผมต้องเทให้มันมีส่วนผสมตัวหน่อย โอเค แล้วเราก็จะทำการปั่น เพื่อให้น้ำชาไทยมันเข้ากับตัวนมข้น นมข้นผสมนะทุกคน สีมันก็จะออกมานวลๆหน่อย เห็นไหม สีนวลปะล่ะ นี่นะครับ สีมันก็จะเริ่มนวลๆแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเท ตอนนี้เตรียมก่อน ก็หลังจากที่เราเตรียมเสร็จ เราก็จะสลัดออก แล้วก็วางไว้ที่เดิม แล้วก็เราจะเตรียมอุปกรณ์รอเทนม เมื่อกี้ 50 ไปแล้ว เราจะใส่นม อันนี้ผมลองเมจิ ตัวเล็ก เม โอเค เมื่อกี้เราเทไป 50 เดี๋ยวอันนี้เราจะใส่อีก 50 ml นะครับ ปึ๊บ เพิ่มไปก่อนสัก 60 นะครับ มันก็จะรวมกับไอเนี่ย รวมกับชาไทยที่เราผสมไว้อะประมาณเป็น 110 แล้วนะ แล้วก็ตัวกาแฟเนี่ย มันจะได้มา 60 ml นะทุกคน ไปครับ แล้วก็เราก็จะเตรียมถ่ายคลิป โอเคครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องกัน ตั้งกล้องถ่ายคลิปก่อน แป๊บนึง โอเคทุกคน ก็หลังจากที่เราตั้งกล้องถ่ายคลิปนะครับผม เราก็จะเทชาไทยลงไปก่อนนะทุกคน ฟืบ นี่ อันนี้ในแบบเวอร์ชั่นฉบับบักตาม Channel นะทุกคน เป็นสามสหาย <laughs> เอ้ย สามสหาย สามสหายพอดี โอเคครับ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งเลย อื้อหือ อะไรครับเนี่ย สงสัยน้ำแข็งอันนี้ที่ทำมามันติด เทครับ แล้วก็ใส่ลงไป หลังจากเราใส่น้ำแข็งเสร็จนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนมที่เราเทไว้ เทลงไปอีกรอบหนึ่ง ฟึบ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าพอหรอก เพราะว่าตัวน้ำแข็งตัวนี้มันไม่ได้ใช้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช้เป็นหลอดเล็กอะ เราก็ใส่นมเพิ่มอีกนะทุกคน ปึ๊บ โอเค มันจะเริ่มผสมกันแล้วนะ แล้วก็เราก็จะใช้กาแฟที่เราได้สกัดไว้นะทุกคน ฟืบ เฮ้ย สวยอยู่นะ แล้วก็กลัวๆ นิดนึง ฟืบ นี่ มันก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะปิดฝานะ เป๊ะ แล้วก็ขึ้นมานี่โชว์ ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย โอเคทุกคน เราได้ทำการทำสามสหายเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะทุกคน ระดับแรกเราต้องเปิดฝาก่อนแล้วก็ค่อยคนนะ ปากกูนี่ โอ๊ย ไม่ค่อยอัดคลิปลงเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะทุกคน ตอนนี้ได้อยู่บ้านแล้ว 2 วัน เสาร์อาทิตย์ ก็เลยต้องกลับบ้าน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าสามสหายในเวอร์ชั่นที่เราทำอ่ะ มันจะอร่อยไหม เพราะว่าผมเคยไปกินสามสหายพันธุ์ไทยไง ก็คืออร่อยมาก เรามาดูว่าเราจะทำเหมือนเขาไหม นี่ สีก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค ดูดครับ รสชาติคล้ายๆพันธุ์ไทย แต่ถ้าคนชอบหวานกว่านี้น่าจะแบบเพิ่มความหวานนมหวานนิดนึง แต่สำหรับผมว่าโอเคแล้ว เพราะว่าผมเป็นคนที่กินไม่หวานมากนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องบักตาม Channel นะครับผม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไร ไป